สวัสดีค่ะทุกคนนิดหน่อยมาแล้วนะคะ ก็ไม่ได้เจอกันนานนะคะ ไปเที่ยวมานะคะกับต่างจังหวัดนะเอาข้อมูลดีๆนะคะ มาจากหนังสือเสียงนะคะ แล้วก็หนังสือหลายๆเล่มเกี่ยวกับกฎแรงดูดนะคะ เพราะว่านิดหน่อยศึกษาเรื่องนี้โดยตรงนะคะ แล้วก็ชอบมาทบทวนบ่อยๆนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็มาย้อนหลังนะคะ ก็ฝากทักทายนะคะ พิมพ์นะคะ พูดคุยกันมาได้นะคะ ในในไลฟ์นี้นะคะ หัวข้อในวันนี้นะคะคือ วิธีนะคะ สัญญาณใช่ไหมคะ วิธีดูสัญญาณง่ายๆว่าจักรวาลกำลังบอกอะไรเราใช่ไหมคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะอ่ามันจะมีสองทางเลือกเนาะนะคะ คนเราจะมีทางที่ง่ายกับทางที่ยากนะคะ ซึ่งถ้าเราเลือกได้จริงๆเราก็เลือกทางที่ง่ายใช่ไหมคะมนุษย์ทุกคนอยากจะได้สิ่งที่มันมันง่ายอยู่แล้วนะคะ เพราะนั้นวิธีคือจักรวาลเนี่ยกำลังบอกอะไรเรานะคะ ให้เช็คจากสิ่งนี้นิดหน่อยเอามาจากรอนดาเบิร์นนะคะ นักเขียนคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องเขียนหนังสือ The Secret นะคะรอนดาเบิร์นเนาะแล้วก็ทำหนังสือหลายๆเล่มออกมานะคะหน่อยก็เป็นเรียกอะไรเป็นแฟนเป็นแฟนหนังสือของเขานะคะไม่ว่าสัญญาณเตือนจากจักรวาลที่เราจะเช็คได้ง่ายๆนะคะ ให้เราเช็คก็คือเช็คอารมณ์ของเรานะคะ ทางที่ง่ายนะคะคือให้เราสังเกตเวลาที่สถานการณ์ต่างๆที่มันเข้ามาที่มันเป็นเรื่องดีๆเนี่ยสังเกตว่าอารมณ์ของเรามันจะเป็นอารมณ์ด้านบวกใช่ไหมคะอารมณ์ด้านความรู้สึกดีอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือสัญญาณเตือนจากจักรวาลว่าเรากำลังมาถูกทางนะคะเรากำลังดึงดูดสิ่งดีๆนะคะอันนี้สามารถใช้ได้ทุกเรื่องเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินความสัมพันธ์ความรักหน้าที่การงานนะคะถ้าเรารู้สึกว่าเราอยู่ในคลื่นอารมณ์ที่ดีนะคะทำอะไรแล้วมันรู้สึกโฟลว์นะคะรู้สึกว่าเออมันมีความสุขมันสนุกนะคะมันง่ายนะคะนั่นแหละเท่ากับว่าเรามาถูกทางเรากำลังถูกถูกแล้วแหละนะคะไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะคะเรามาถูกทางนะคะเราเรากำลังอยู่ในคลื่นเดียวกันกับจักรวาลนะคะหรือว่าพลังงาน vibration ที่มันพลังเป็นพลังงานด้านบวกนะคะหรือว่าคลื่นที่มันสูงนั่นเองนะคะเนาะอันนี้คือทางที่ง่ายนะคะเพราะว่าอะไรนะคะถ้าเป็นทางที่ยากล่ะนะคะสมมุติว่าอารมณ์ด้านลบใช่ไหมคะอย่างเช่นเราทำงานที่ไม่ชอบนะคะหรือว่าเราอยู่กับคนที่ไม่ชอบอยู่กับคนที่ไม่ใช่อย่างเพจนี้ก็สอนเกี่ยวกับสัจธรรมใช่ไหมคะสัจธรรมความรักอะไรเงี้ยนะคะความสัมพันธ์เราก็ดูว่าคนที่เราอยู่ด้วยเนี่ยเรารู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วมันรู้สึกดีไหมนะคะอยู่ด้วยแล้วทำให้เราอารมณ์ดีหรือว่าอยู่ด้วยแล้วเราพยายามเป็นใครก็ไม่รู้ที่เราไม่ได้เป็นแล้วเรารู้สึกว่าอึดอัดนะคะอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่า เครียดนะคะ พยายามไม่เป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นเท่ากับว่าเรากำลัง อยู่กับคนที่ไม่ใช่นะคะ หรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ใช่นะคะ เวลาที่เราเช่นสมมุติว่าเราคิดลบนะคะ หรือว่าเราเลือกทางที่ ไม่ใช่เนาะทำงานที่ไม่ใช่ทำแล้วรู้สึกเครียดรู้สึกแย่เนี่ยนะคะ รอนดาเบิร์นเขาบอกว่าเราใช้พลังในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยนะคะ เยอะมากๆนะคะ เวลาที่เราอารมณ์ลบหรือเครียดเนี่ยนะคะ เราจะรู้สึกเหนื่อยนะคะ หรือว่าเราถ้าเราคิดลบเนาะสมมติเราคิดลบนะคะ เราจะรู้สึกว่า เราใช้พลังในการที่จะคิดในการที่จะรู้สึกเรื่องลบๆเนี่ย เยอะกว่าความรู้สึกบวกใช่ไหมคะความรู้สึกบวกจะทำให้เราเบาสบายนะคะ รู้สึกว่า อ่าเป็นตัวของตัวเองเหมือนเป็นการกลับไปเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลนะคะ ซึ่งตัวเราก็เป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ เราเป็นคลื่นพลังงานที่บวกอยู่แล้วอะนะคะแต่อับราฮัมฮิกก็พูดไว้นะคะอับราฮัมฮิกผู้นำทางจิตวิญญาณเขาก็บอกไว้ว่า เราเนี่ยเป็น ความรักอยู่แล้วอะเรานี่เป็นความสุขเรานี่เป็นพลังงานพื้นฐานที่เป็นพลังงานที่ดีอยู่แล้วนะคะ แต่พอเราเอา เขาเรียกว่าเรามีอารมณ์เข้ามานะคะ เรามีผัสสะเนาะถ้าเป็นทางศาสนาพุทธก็คือผัสสะนะคะ เกิดการปรุงแต่งนะคะ จากตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยนะคะ แล้วมันทำให้เรารู้สึกมีอารมณ์นะคะ เช่นโกรธอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขึ้นมา เวลาที่ เราอารมณ์ไม่ดีนะคะ เราจะได้ใช้พลังงานสูงนะคะ เหนื่อยหนักเวลาคิดลบนะคะ มันจะเครียดนะคะ มันจะใช้พลังงานสูงเนี่ย สังเกตนี่คือทางที่ยากนะคะ แล้วเราให้คิดไปเลยว่าจักรวาลกำลังบอกเราอะนะคะ สื่อสารกับเราผ่านทางอารมณ์ว่า ถ้าคุณเครียด คุณเหนื่อย คุณคิดมาก คุณกำลังหนัก คุณกำลัง มาผิดทาง คุณกำลังไม่ใช่นะคะ สมมุติถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้ก็เท่ากับว่าคุณกำลังปฏิบัติแบบนี้ไม่ใช่ หรือกับอยู่กับคนที่ไม่ใช่นะคะ หรือถ้าเรื่องการเงินการงาน ถ้าคุณทำอาชีพนี้แล้วคุณรู้สึกไม่ดีนะคะ ลองคิดดูซิว่า คุณกำลัง ทำอะไรอยู่นะคะ มันมันใช่ตัวคุณไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือสัญญาณจากจักรวาลว่า เวลาที่เราตามหัวใจนะคะ ตามกลิ่นความสุขนะคะ นี่จะทำให้เรา ทำอะไรก็ง่ายนะคะ แล้วจักรวาลก็จะเซิร์ฟนะคะ สิ่งดีๆเข้ามาต่อเนื่องนะคะ เวลาที่เราอยู่ในคลื่นดีๆนะคะ เพราะว่า ก่อนที่จะเป็นกฎแรงดูดเนาะนะคะ มันก็คือกฎแห่ง แรงสั่นสะเทือนนะคะ อันนี้นิดหน่อยบอกเลยว่า จริงๆกฎแรงสั่นสะเทือนเนี่ยนะคะกฎ vibration กฎในเรื่องของการส่งคลื่นพลังงานเนี่ยเขาเขียนหนังสือเป็นเล่มๆเนาะนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราไม่รู้ว่าเรากำลังส่งคลื่นพลังงานออกไปอยู่ตลอดเวลานะคะ คลื่นพลังงานก็หมายความว่า คือตัวเราเนี่ยนะคะเป็นเหมือนคลื่นพลังงาน เป็นตัวส่งสัญญาณออกไปต่อโลกใบนี้อยู่ตลอดเวลานะคะ เช่น สมมติแต่ก่อนเป็นคลื่นวิทยุใช่ไหมคะ สมมติว่าคลื่นหนึ่งร้อยหกสิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบนะคะ สมมุติตัวเราเป็น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบ เป็นคลื่นพลังงานนี้นะคะ แล้วอารมณ์เราดีตลอดเวลา เราก็ส่งคลื่นพลังงานดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปจูน คนที่อยู่ในคลื่นนี้เหมือนกันกับเรา เช่น คนที่อยู่ในคลื่นหนึ่งร้อยหกสิบเหมือนกันกับเรา เขาก็ เข้ามาจูนกับเราเข้ามา plug in กับเราอะไรแบบเนี้ยนะคะหรือว่าสถานการณ์ดีๆที่มันอยู่ในคลื่นหนึ่งร้อยหกสิบที่เราส่งออกไปเนี่ยมันก็จะเข้ามาอยู่ในสถานการณ์ในชีวิตของเราเหมือนกันนะคะแต่ในขณะเดียวกันนะคะถ้าวันนี้เราไม่ได้เรียนรู้ในเรื่องของการส่งพลังงานออกไปจากตัวเรานะคะวันนี้เรามีอะไรมากระทบเช่นดูข่าวร้ายๆนะคะดูเรื่องผัวเมียตีกันดูเรื่องอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกใจห่อเหี่ยวนะคะคลื่นของเรามันจะลดลง จากหนึ่งร้อยหกสิบนะคะสมมุติอาจจะเป็นร้อยหนึ่งเก้าสิบแปดสิบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วเราก็ส่งคลื่นพลังงานนี้ออกไปนะคะโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัวจากความคิดก่อนนะคะแล้วก็ความรู้สึกนะคะความรู้สึกเสร็จแล้วเนี่ยบางทีมันออกมาเป็นคำพูดออกมาเป็นการกระทำของเราด้วยบางทีเราอาจจะรู้สึกอารมณ์เสียใส่ใครที่เราเองไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็เป็นการส่งพลังงานที่มันเป็นแรงสั่นสะเทือนที่มันเยอะขึ้นนะคะยิ่งคิดยิ่งรู้สึกและที่สำคัญยิ่งพูดยิ่งกระทำออกไปเนี่ยนะคะมันก็เป็นการส่งพลังงานออกไปนะคะแล้วทีนี้ก็ลองดูว่าตอนที่เรารู้สึกและส่งพลังงานออกไปเนี่ยมันเป็นคลื่นแบบไหนนะคะถ้าเป็นคลื่นที่ลบเช่นเรารู้สึกไม่ดีรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเครียดแล้วเราส่งคลื่นพลังงานออกไปจากโลกใบนี้นะคะ มันก็จะได้สิ่งที่ไม่ดีเข้ามานะคะเหมือนไปจูนกันกับสิ่งที่มันอยู่ในคลื่นเดียวกันแบบนั้นแหละ นะคะคนที่ไม่ดีสถานการณ์ที่ไม่ดี ที่เขาอยู่ในคลื่นนั้นนะคะแต่จริงๆมันดีหรือไม่ดีมันมันไม่ได้ มันไม่ได้มันเป็นค่ากลางๆเนาะเพียงแต่ว่าเราจะ อ่าเราชอบแบบไหนนะคะซึ่งเราก็บอกว่าความสุขมันก็คือเรื่องดีสำหรับเราใช่ไหมคะความทุกข์ก็คือเรื่องไม่ดีนะคะนั่นแหละมันก็เหมือนคลื่นนะคะยกตัวอย่างให้ให้ฟังง่ายๆสำหรับคนที่ส่งพลังงานคลื่นลบออกไปแล้วเราไม่รู้ตัวเช่น เคยเป็นไหมเวลาที่เราตื่นมานะคะแล้วก็ จะไปทำงานนะคะแต่ว่าเราอารมณ์เสียนะคะเช่นอาจจะตื่นมามาเช็คเมลแล้วก็ มีหัวหน้าส่งส่งข้อความมาว่านู่นนี่นั่นนั้นเราอารมณ์เสียอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ หรือว่าบางทีตื่นสายนะคะแล้วอารมณ์เสียนะคะ ก็ไป อ่ามันก็เริ่มจากการสมมติว่าบางทีบีบยาสีฟันก็บีบไม่ออกยาสีฟันก็หมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาบน้ำแล้วก็แบบเอ้ยถูสบู่มันก็จะมีอะไรมาติดติดขัดขัดใช่ไหมคะพอสตาร์ทรถน้ำมันก็หมดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าขี่รถไปแล้วก็ติดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ไปชนนะคะกับรถต่างๆเฉี่ยวชนพอไปถึงที่ทำงานก็ไปสายอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอไปเจอที่ทำงานก็ไปทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบนี้ทั้งวันนะคะนี่คือ เรากำลังส่งคลื่นพลังงานที่ไม่ดีออกไปแล้วก็ไปจูนกับสิ่งที่ไม่ดีมันทำให้เราได้เจอสิ่งที่มันอยู่ในคลื่นเดียวกันกับเรานะคะนี่คือ วิธีเช็คง่ายๆนะคะถ้าเรา อย่างที่หน่อยบอกนะคะคือให้เช็คจาก อารมณ์ใช่ไหมคะเพราะว่านะคะจริงจริงๆอารมณ์เนี่ยมันเช็คง่ายกว่าความคิดนะคะเพราะว่าถ้าเราจะเช็คความคิดใช่ไหมคะ ความคิดของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปตลอดเวลานะคะทีนี้เราไม่รู้หรอกว่าเราจะคิดอะไรบ้างแล้วเราควบคุมความคิดของเราไม่ได้มันเร็วมากใช่ไหมคะ ให้เราคิดถึงกระแสความคิดว่าถ้าเราคิดเรื่องเรื่องนี้นะมันทำให้เรารู้สึกดีหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆคือให้ฟังเสียงอารมณ์ตัวเองให้ดูเสียงอารมณ์ตัวเองว่า ตอนเนี้ยที่ถ้าฉันคิดเรื่องเนี้ยมันรู้สึกยังไงนะคะ ถ้ารู้สึกไม่ดีก็เปลี่ยนความคิดนะคะ เลิกคิดไปคิดเรื่องใหม่แค่นั้นเองนะคะ พอเราเริ่มรู้สึกดีนะคะ เราจะมองหาสิ่งดีๆแล้วเราจะคิดสิ่งดีเพิ่มเรื่อยๆนะคะ มันเหมือนเป็นความคิดที่หนึ่ง ความคิดซ้อน ความคิดที่สามอะไรเงี้ย เขาเรียกว่ากระแสความคิดในเชิงบวกหรือเชิงลบนะคะ เพราะนั้นให้ดูให้เช็คในเรื่องของอารมณ์ว่าตอนนี้อารมณ์เราดีหรือไม่ดีนะคะ มันเท่ากับว่าเรากำลังดึงดูดสิ่งที่ดีหรือไม่ดีเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ ถ้าเราเช็คไม่ทัน อ่ะ อันนี้ถ้าเราเช็คไม่ทันน้องนิดหน่อยก็แนะนำนะคะ ให้ดูสถานการณ์ที่เราเจอตอนนี้นะคะ ว่าเราชอบหรือไม่ชอบนะคะ ผู้คนที่เราอยู่ด้วยนะคะ บทสนทนาที่เรากำลังพูดนะคะ หรือสถานการณ์ที่เรากำลังเจอเนี่ย เราชอบสิ่งนี้หรือไม่นะคะ ถ้าเราไม่ชอบลองย้อนกลับมาว่าที่ผ่านมาเรารู้สึกอะไรไป เราคิดแบบไหน ทำไมเราถึงมาเจอเรื่องแบบนี้นะคะ นิดหน่อยก็ เช็คกับตัวเองตลอดเวลาที่บางทีบางคนมันมีอารมณ์ช่วงหลงหลงใช่ไหมคะ ช่วงหลงเหมือนว่าคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะคะ แล้วก็ไม่ได้สนใจอารมณ์ตัวเอง บางทีดูข่าวนะคะ เรื่องร้ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยเฉพาะในอินเทอร์เน็ตนะคะ ตอนนี้โลกโซเชียลนะคะ คนสนใจเรื่องดราม่ามากนะคะ ไม่ได้สนใจเรื่องที่มันทำให้เรารู้สึกดี ถึงแม้ว่าเราจะพยายามนะคะ แต่ว่าคือเรื่องดราม่านี่มันมันเป็นอะไรที่ขายได้นะคะ มันไม่ มัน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 เป็นอะไรที่แบบเราหนีไม่พ้นถ้าเราเปิดโซเชียลนะคะ เพราะนั้น ลองดูสถานการณ์ค่ะว่าตอนเนี้ย รู้สึกยังไง สถานการณ์ที่เราอยู่ตอนเนี้ยเราชอบมันหรือไม่ ถ้าไม่ชอบเราลองเริ่มเปลี่ยนที่จะทำที่จะโฟกัสเรื่องใหม่นะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมานะคะ นิดหน่อยเนี่ยจริงๆอย่างว่าเนาะคนเรานะคะ มันจะมีมันเป็นธรรมดาของอารมณ์คนด้วยนะคะ ที่เวลาที่เราอารมณ์ดีๆมากๆเนี่ยมันจะมีตกลงนะคะ มันไม่ได้แบบว่าอยู่ตลอดเวลาบางทีมันจะมีลืม ถ้าเราไม่ได้ ฝึกสติอยู่กับอารมณ์ของตัวเองตลอดเวลาว่า เราจะต้องรู้สึกดีนะคะ ทำยังไงให้ให้ให้เรารู้สึกดีเนี่ยนะคะ มันจะมันจะมีความหลงแล้วก็ ธรรมดาของจิตเนาะ มันจะตกลงสู่ที่ต่ำ ถ้าเราไม่ได้เทรนมันนะคะ ทีนี้ ถ้าเราปล่อยมันไปนะคะ เรานะคะจะถึงช่วงจังหวะหนึ่งที่แบบ คือฉันฉันเจอสิ่งที่ไม่ดีมามากแล้วนะคะ ฉันอยากจะเจอสิ่งที่มันดีมากกว่านี้อะไรเงี้ยนะคะ แล้วจิตมันจะกลับขึ้นมาทำให้ เราอยากจะมาโฟกัสในเรื่องที่เราต้องการจริงๆนะคะ อันนี้ก็คือช่วยได้ ถ้าสมมติว่าวันนี้เราปล่อยตัวเองให้จะถึงขั้นแบบว่าเจอสถานการณ์ที่เราไม่ชอบมากๆนะคะ เราจะฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าชีวิตนี้มันไม่เอาอีกแล้ว หรือสถานการณ์แบบนี้หรือเป็นคนแบบนี้ไม่เอาอีกแล้ว หรือว่า คิดลบมาตั้งนานแล้วมันทำไม่ทำอะไรให้รู้สึกดีไหนลองเปลี่ยนขั้วความคิดให้รู้สึกดีมั่งสิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่จะเป็นจุดเปลี่ยนที่จะทำให้ทุกคนนะคะเข้าสู่การตื่นรู้หรือว่าเข้าสู่การโฟกัสหรือว่าเข้าสู่การฝึกจิตหรือเทรนตัวเองนะคะ นี่คือสิ่งที่หน่อยเจอมาในอดีตนะคะว่า แต่ก่อนเนี่ยคือปล่อยให้จิตใจนะคะไหลไปตามกระแสนะคะ กระแสของเรื่องราวเรื่องกระทบต่างๆนะคะ ใครดีมาเราดีกลับ ใครร้ายมาเราร้ายกลับนะคะ เรื่องต่างๆ ดราม่าอะไรต่างๆ แล้วก็รับเข้ามาในชีวิต แล้วก็เอามาเป็นความคิด เอามาเป็นความเครียดของเราตลอดนะคะ แล้วพอถึงจุดหนึ่งนะคะ เราก็เลยคิดว่า ถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้นะคะ ชีวิตคงไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการแน่นอนนะคะ นิดหน่อยก็เลยนี่แหละนะคะ เข้าใจว่า จิตมันฝึกได้นะคะ แล้วก็สามารถเทรนได้นะคะ ถ้าเราเข้าใจนะคะ ซึ่งวันนี้นิดหน่อยก็มาแชร์ในเรื่องนี้แหละ ก็คือว่าเรา กำลังส่งคลื่นพลังงานอยู่ตลอดเวลา นี่คือเรื่องจริงนะคะ มันเป็นกฎของโมเมนตัม กฎของแรงสั่นสะเทือนนะคะ อันนี้นักวิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์มาแล้วนะคะว่า เราคือตัวส่งสัญญาณที่เป็นคลื่นพลังงานนะคะ แบบที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ ผ่านความคิดและก็ความรู้สึก นะคะ ซึ่งเราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามนะคะ แล้วพลังงานสั่นสะเทือนนี้แหละนะคะ มันเกิดเป็น กฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ เป็นแรงดึงดูดนะคะ เหมือนแม่เหล็กนะคะ ตอนแรกกฎแห่ง vibration เนาะ กฎแห่งคลื่นพลังงาน เสร็จแล้วคลื่นพลังงานนะคะ เกิดเป็นคลื่นแรงดึงดูดนะคะ คลื่นเดียวกันจะดึงดูดเข้าหากัน นะคะ มันเป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นสิ่งที่ ไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้นะคะ ถ้าวันนี้เรารู้สึกดีแน่นอน ผู้คนดีๆ สถานการณ์ดีๆนะคะ จะเข้ามาหาเรานะคะ นี่จึงเป็นเหตุผลนะคะ ยกตัวอย่างในเรื่องความรักแล้วกันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ เราบอกว่าไม่อยากเจอคนแบบนี้เลยนะคะ เจอคนเจ้าชู้มาตลอดเวลานะคะ เจอคนแต่มาคอยเอาเปรียบ เจอคนแต่ที่จะทำให้เรารู้สึก ไม่ไม่มีคุณค่าในตัวเองหรืออะไรก็ตามบอกคนที่มาคอยเอาเปรียบหรือคนที่มา ไม่ไม่ซื่อสัตย์กับเราอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของความรักใช่ไหมคะทำไมถึงต้องเจอคนแบบนี้ตลอดเวลา ถ้าเราฉุกคิดขึ้นมานิดนึงนะแล้วเราย้อนกลับมาที่มองที่ตัวเองนะคะว่า ทำไมถึงต้องเจอแบบนี้เพราะอะไรนะคะเพราะ บางทีอ่ะในอดีตใช่ไหมคะเราไม่ได้เรียนรู้จาก เรียนรู้จากประสบการณ์อ่ะที่ผ่านมาว่าอ๋อถ้าเป็นคนแบบนี้แล้ว ฉันจะปฏิบัติแบบนี้ถ้าเจอคนแบบนี้แล้วฉันจะทำยังไงใช่ไหมคะง่ายๆเลยให้มาโฟกัสที่ตัวเองนะคะถ้าเราเจอคนที่เจ้าชู้อ่ะไหนลองเปลี่ยนซินะคะคีย์สำคัญเลยนะคะคีย์เลย เปลี่ยนโฟกัสนะคะอย่างที่วันนี้ที่หน่อยพูดนั่นแหละนะคะ เปลี่ยนอารมณ์นะคะถ้าวันนี้เราคิดว่าเจอคนเจ้าชู้มาตลอดชีวิตฉะนั้นฉันไม่คิดถึงคนเจ้าชู้แล้วแหละเบื่อแล้วนะคะไหนลองคิด หาคนที่เขาซื่อสัตย์มันเป็นยังไงนะคะชีวิตคู่ที่ดีที่เขาซื่อสัตย์ต่อกันเขารักกันมันเป็นยังไงไหนลองหาตัวอย่างสิ นะคะลองมองหาสิ่งอื่นที่ไม่ใช่คนเจ้าชู้นะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ คนที่บ่นเรื่องเนี้ยถึงแม้ว่าจะเจอมาหลายครั้งแต่ก็ยังพูดเรื่องเดิมก็คือเรื่องที่ จะทำให้เขาเจอสิ่งเนี้ยอยู่บ่อยๆถึงแม้ว่าคือจักรวาลเนี่ยเขาไม่รู้นะคะว่าเราต้องการหรือไม่ต้องการแต่ถ้าเกิดว่าสิ่งไหนที่เราสนใจ หรือให้พลังงานกับมันไม่ว่าจะเป็นด้านบวกหรือด้านลบนะคะที่หน่อยพูดถึงเนี่ยเราดึงดูดเนี่ยไม่ใช่เฉพาะดึงดูดเรื่องดีนะคะเรื่องร้ายก็ดึงดูดตลอดเวลาเพราะเรากำลังส่งคลื่นออกไปเนาะนะคะฉะนั้นเวลาที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบคนเจ้าชู้ไม่ชอบคนไม่ดีไม่ชอบคนเอาเปรียบอะไรเงี้ยแต่เราพูดถึงมันบ่อยๆนะคะคิดถึงมันบ่อยๆ อารมณ์เสียถึงมันบ่อยๆนะคะพูดกับใครปรึกษาใครก็พูดเรื่องนี้ตลอดเวลาเท่ากับว่าเรากำลังสนใจเรื่องนี้และกำลังเชื้อเชิญมันให้เข้ามาในประสบการณ์ของเรานะคะหรือเข้ามาในชีวิตของเรา ตลอดเวลานะคะนี่จะเป็นเหตุผลว่า ในด้านความรักความสัมพันธ์ทำไมบางคนที่บอกว่าเจอคนเจ้าชู้เจอคนที่ไม่ดีนะคะทำไมเราถึงได้เจอคนแบบนี้อยู่อีกเรื่อยๆนะคะมันคือการให้พลังงานการส่งคลื่นพลังงาน ที่ไม่ดีเนาะนะคะสมมุติว่าเราเจอคนที่เจ้าชู้เสร็จแล้วเราเลิกกันไปเจอคนใหม่นะคะเราคิดว่าเราจะไม่เอาแล้วคนเจ้าชู้นะคะแต่ว่าในคลื่นพลังงานของเราระดับพลังงานของเราเนี่ยเรากำลังส่งคลื่น ดึงดูดคนเจ้าชู้ค่ะคือไม่เอาคนเจ้าชู้ไม่เอาคนเจ้าชู้ใช่ไหมคะแต่โฟกัสแค่เจ้าชู้ใช่ไหมคะ คลื่นเราก็ไป plug in นะคะกับคนที่เป็นประเภทนี้แหละ <laughs> เข้ามาในชีวิตเรานะคะ ในช่วงแรกๆอาจจะคิดว่าโอ๊ยเขาดีนะคะมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะคนเราก็ต้องนำเสนอสิ่งดีๆให้กับคนที่เจอใหม่ๆใช่ไหมคะ แต่พอหลังๆไปเอ๊ะ ทำไมเริ่มแสดงอาการธาตุแท้ออกมา เป็นเพราะว่า จริงๆแล้วเรามองไม่เห็นตัวตนที่แท้จริงของเขาในช่วงแรกต่างหากนะคะเขาก็เป็นของเขาอย่างนั้นแต่แรกอยู่แล้วนะคะหมายความว่าคนต่อมาที่เราเจอเนี่ยนะคะมันก็เป็นคนเจ้าชู้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราไม่ได้มอง ในส่วนที่เขาเป็นแต่เรามองในส่วนที่เราอยากจะมองนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าอะไร ก็ตอนคนแรกๆเนี่ยคนเราจะไม่มองข้อเสียของกันและกันเพราะว่ามันเหมือนเป็น first first love first impression อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเจอกันครั้งแรกก็เลือกแต่มองข้อดีใช่ไหมคะเพราะว่าเราต้องต้องการคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยมองข้ามข้อเสียแต่พออยู่กันไปเรื่อยๆทำไมเอ๊ะทำไมเริ่มเห็นว่าเขาเจ้าชู้ทำไมเริ่มเห็นว่าเขาไม่ซื่อสัตย์อะไรเงี้ยจริงๆเขาเป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วนะแต่เราเลือกที่จะไม่มองนะคะ เพราะนั้น สรุปง่ายๆนะคะถ้าเราเจอสถานการณ์ที่ไม่ชอบคนที่ไม่ใช่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีนะคะ ลองลองกลับมาใหม่นะคะไม่ต้องไปเปลี่ยนใครเนาะลองกลับมาย้อนที่ตัวเราว่าเอ๊ะวันนี้เรารู้สึกยังไงนะคะเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เราเบาที่สุดเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมคะเพราะอะไร เปลี่ยนที่เราเบาที่สุดคือมันเปลี่ยนจริงๆเปลี่ยนตัวเองก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่าการบังคับตัวเองจะบังคับใจเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากนะคะแต่ว่า เปลี่ยนคนอื่นยากยิ่งกว่าเวลาที่เรามีความรักนะคะความสัมพันธ์เราอยากจะให้คนอื่นปรับเพื่อที่จะให้เรามีความสุขใช่ไหมคะอยากให้คนเขาดีขึ้นนิสัยดีอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ที่ไหนถึงบอกว่าให้เลือกก่อนที่จะมา เอ่อเขาเรียกอะไรแต่งงานกันนะคะ ให้ดีที่สุดนะคะ เลือกที่ เราคิดว่าโอเคอยู่ข้างในแล้วแหละนะคะ แล้วก็ตัดสินใจนะคะ เพราะเราไม่สามารถเปลี่ยนใครได้เลยนะ ถ้าเขาไม่ตัดสินใจที่จะเปลี่ยน นะคะ เหมือนตัวเราเนี่ย สมมุติว่าจะมีใครมาเปลี่ยนเราเนี่ย ไม่มีทางที่เราจะเปลี่ยนนะคะ นอกจากเราจะมีอะไรมาทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องการจะเปลี่ยนนะคะ เช่นบทเรียนที่มันเจ็บมากๆ แล้วเราไม่เอาแล้วชีวิตแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเจอคนที่ ทำให้เรารู้สึกเจ็บมาเยอะแล้วนะคะ หลังจากนี้ฉันจะไม่รักใครแล้วจะรักแต่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉันจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่จะรักตัวเองอะไรเงี้ย มันจะมีบทเรียนอะไรต่างๆของแต่ละคนที่ไม่ซ้ำกันนะคะ ทำให้เขาอยากจะเปลี่ยนเองนะคะ ไม่เกี่ยวกับเราว่าไปทำให้เขาเปลี่ยนนะคะ ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดเปลี่ยนใครนะคะ ง่ายๆเปลี่ยนที่เรานะคะ ทีนี้ถ้าเปลี่ยนที่เรานะคะ เราจะง่ายนะคะ ทำให้พลังงานไปทำงานแทนเรา เหมือนให้จักรวาลไปทำงาน เพราะว่าแค่เปลี่ยนคลื่นนะคะ คนก็เปลี่ยนสถานการณ์ก็เปลี่ยนนะคะ อันนี้นิดหน่อยบอกเลยนะคะ นิดหน่อยท้าให้คุณไปทำเลยนะคะ เพราะว่าอะไร มันเป็นเรื่องง่ายมากนะคะ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนใคร แต่เราเปลี่ยนที่ตัวเอง แค่ทำให้ตัวเองรู้สึกดีนะคะ รู้สึกดีจาก ใจจริงๆนะคะ จากการเปลี่ยนวิธีคิด จากการ ที่เราเปลี่ยน ไม่ใช่การหนีปัญหาเนาะ อันนี้นิดหน่อยบอกไว้ก่อนนะคะว่า เราเจอเรื่องที่ไม่ดี ไม่อยากเจอคนที่ไม่ดี เสร็จแล้ว เอ้ย อารมณ์เสียมากเลย เดี๋ยวไปหาดูหนังฟังเพลงให้มันรู้สึกดีนะคะ แต่พอกลับมาก็มาเจอปัญหาเดิมอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่การหนีปัญหานะคะ แต่ให้เราเข้าใจนะคะ ให้เรายอมรับมันก่อนนะคะว่า อ๋อ ที่มันเจอสถานการณ์แบบนี้ คนแบบนี้เนี่ย เพราะว่า เราปล่อยให้มันเรื่องนี้มันเกิดขึ้นนะคะ เช่นเราอยู่กับคน toxic อยู่กับคนที่เราเอาเปรียบ อยู่กับคนเจ้าชู้ อยู่กับคนที่ไม่ให้เกียรติเราเนี่ย เพราะตัวเราปล่อยให้คนแบบนี้มามีอิทธิพลต่อตัวเรายอมรับก่อน พอยอมรับได้ โอเค หลังจากเนี้ย ฉันจะไม่ยอมอีกแล้วนะ ฉันจะมีขอบเขตแล้วนะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเนี่ย ฉันจะไม่ยอมให้คนแบบนี้มาทำร้ายความรู้สึกฉันได้เนี่ยนะคะ พอคุณยอมรับ คุณจะเริ่มรักตัวเอง คุณจะเริ่มเข้าใจ พอเริ่มเข้าใจแล้วเนี่ย คุณจะหาวิธีการนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้ ให้คนเหล่านี้ไม่มามีอิทธิพลกับเรานะคะ อาจจะไม่ได้ให้ความใส่ใจกับเขาแล้วนะคะ หรือว่าอาจจะเปลี่ยนกลุ่มนะคะ อาจจะเปลี่ยนคนที่คุณอยู่ด้วยอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่า เปลี่ยนสถานการณ์อะนะคะ หรือว่าอาจจะแบบแบบปลีกตัวเองนะคะ ทำให้ตัวเองมีความสุข คือแบบไม่เอาตัวเองไปยุ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะ ตอนแรกอาจจะเปลี่ยนสถานการณ์ยังไม่ได้เลย อาจจะต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมกับคนเหล่านี้ก่อนนะคะ แต่สักพักหนึ่ง เมื่อคุณ เข้ามารักที่ตัวเองเนาะนะคะ เข้ามาโฟกัสนะคะ เข้ามาทำให้ตัวเองรู้สึกดีนะคะ เหมือนอาจจะมีขอบเขตไม่ให้เขาเข้ามาใน ใน ในรัศมีของคุณที่มันเป็นพื้นที่ของคุณมากเกินไปอะไรเงี้ยนะคะ คือไม่ได้ให้คุณค่ากับเขาอย่างเงี้ย สักพักหนึ่งนะคะ คนเหล่านี้ที่คุณคิดว่ามันเอาออกจากชีวิตไม่ได้เนี่ยนะคะ เขาจะไปเองอัตโนมัตินะคะ นิดหน่อยทำมาเยอะแล้วนะคะ อย่างเพื่อนที่เรา toxic มากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเพื่อนในคำว่าเพื่อนนะคะ แล้ว คอยที่จะพูดส่อเสียดกันนะคะคอยที่จะกลัวที่เราจะได้ดีกว่าอะไรเงี้ยนี่นี่ไม่ใช่เพื่อนนะคะแต่ว่าในอดีตนิดหน่อยปล่อยให้คนแบบนี้เข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วเรามาโฟกัสที่ตัวเองนะคะ คนแบบนี้จะหายไปนะคะ ไม่อยู่กับเราแล้วอัตโนมัติโดยที่เรารู้สึกว่าตอนแรกจะทำยังไงดีนะจะทำให้คนพวกนี้ออกไปจากชีวิตนะคะรู้สึกเครียด ไม่กล้าจะไปบอกเขาเพราะว่าจะพูดก็จะรู้สึกว่าตัดเพื่อนเกินไปอะไรเงี้ยนะคะแต่สุดท้ายพอเราเปลี่ยนพลังงาน คลื่นที่มันไม่อยู่คลื่นเดียวกันก็ออกไปอัตโนมัตินะคะนี่คือความเจ๋งนะคะของการใช้กฎแรงดูดที่เราเอง ได้ฝึกได้ฝึกฝนนะคะแล้วก็เนี่ยนะคะอยากให้ทุกคนได้ลองทำนะคะ กฎแห่งแรงสั่นสะเทือนนะคะก่อนที่จะเกิดกฎแรงดึงดูดก่อนที่จะดูดดึงดูดสถานการณ์ผู้คนเข้ามาหาเรานั่นคือกฎแรงสั่นสะเทือนนะคะและวิธีเช็คว่าสัญญาณจักรวาลกำลังบอกอะไรเรานะคะว่าเรากำลังสั่นสะเทือนอะไรออกไป ให้เช็คที่อารมณ์ ว่าวันนี้อารมณ์ของเรารู้สึกดีหรือไม่นะคะอยู่กับคนแบบนี้รู้สึกดีหรือไม่นะคะสถานการณ์แบบนี้รู้สึกดีหรือไม่คิดเรื่องนี้รู้สึกดีหรือไม่นะคะถ้ารู้สึกไม่ดีเปลี่ยนเรื่องคิดอยู่กับคนแบบนี้รู้สึกไม่ดีเปลี่ยนคนพูดนะคะเปลี่ยนสถานการณ์หรือไปทำอย่างอื่นนะคะหรืออยู่ในสถานการณ์แบบนี้รู้สึกไม่ดีนะคะเอาตัวเองออกจากมาสถานการณ์นั้นก่อนนะคะแล้วทำให้ตัวเองรู้สึกดีนะคะแล้วสถานการณ์คุณจะค่อยๆเปลี่ยนนะคะคนใน สภาพแวดล้อมนะคะหรือสถานการณ์ชีวิตของคุณจะเริ่มเปลี่ยนไปนะคะจะเปลี่ยนหน้าว่างั้นเถอะนะคะ คนในสถานการณ์ชีวิตของคุณเนี่ยมันก็หน้าที่เราเจอเนี่ยนะคะมันก็อยู่ในคลื่นพลังงานของเรานั่นแหละนะคะพลังงานบวกหรือลบนะคะก็ให้เช็คที่ตัวเราเบาที่สุดนะคะที่นิดหน่อยอยากจะแชร์ให้กับทุกคนนะคะ และยังมีเคล็ดลับดีๆแบบนี้นะคะอีกเยอะมากๆนะคะจริงๆนิดหน่อยทำเพจทำช่องคนเดียวเนาะก็ออกมานั่งไลฟ์อะไรนะคะทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำมาตลอดนะคะแต่ว่าถ้าวันไหนไม่ได้โพสต์ไม่ได้อะไรเนี่ยก็ขอขออนุญาตนิดนึงเพราะว่ามีภารกิจนะคะต้องต้องเลี้ยงลูกอยู่บ้านด้วยนะคะแล้วก็ทำคลิปทำไลฟ์เนี่ยก็อ่านหนังสือด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละกฎแรงดูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นอะไรที่นิดหน่อยชอบด้วยนะคะ ก็อยากจะมาส่งต่อข้อมูลแบบนี้กับทุกคนนะคะก็ฝากติดตามกันด้วยเนาะในในเรื่องของสัจธรรมกฎแรงดูดความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับใครนะคะที่มีคำถามนะคะว่าเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดเนาะนะคะว่าเราจะสถานการณ์แบบนี้เราจะแก้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็พิมพ์คอมเมนต์พิมพ์คำถามมาได้นะคะทั้งในไลฟ์ใน inbox อะไรต่างๆนะคะถ้านิดหน่อยนะคะเห็นว่ามันเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะคะนิดหน่อยก็จะเอามานั่งไลฟ์นะคะมานั่งพูดคุยกันนะคะถือว่าเรามาเป็นเพื่อนกันแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะขออวยพรให้กับทุกคนประสบความสำเร็จและก็มีความสุขมากๆนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ